พี่น้องดูครับลุงทูบเนี่ยเขาใช้เทนเดอร์นะครับในการหมักฟางนะครับทำให้ฟางย่อยกลายเป็นปุ๋ยนะครับทำให้ขี้เลนเยอะมาก นะครับ กลายเป็นดินร่วนซุยนะครับ มีออกซิเจน มีไส้เดือนเข้ามา นี่นะครับ เป็นธรรมชาติ ส่วนนาแปลงข้างๆครับพี่น้องครับ ให้ดูครับ โอ้โห ไม่ได้ใช้นะครับ ไม่ได้หมัก ฟางนะครับ ก็จะเหลือฟางครับ ที่ไถแล้วตีแล้วนะมันไม่หมดนะครับ มันไม่ย่อยนะครับ เต็มเลยครับ สีเหลืองเต็มเห็นไหมครับพี่น้องครับ นี่นะครับ มันจะเกิดปัญหาแก๊สไข่เน่านะครับ หลังจากที่เรา หว่านข้าวไปแล้วนะครับ มันจะเกิดปัญหาเลยก็คือเรื่องของแก๊สไข่เน่า มันจะทำให้ข้าวยืนต้นตาย ข้าวใบเหลืองไม่แตกกอ มันแคะมันแกนนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมกลับหน้ากล้องให้ดูครับ ครับสวัสดีครับพี่น้องครับ มาดูเปรียบเทียบนะครับ แปลงนาของลุงทูบที่อยู่ ที่ ของสิบนะครับ อันนี้เนี่ยดินจะหล่มมาก พี่น้องลองดูครับเนี่ยดินนะครับ เราเดินลงไปเนี่ย ดินจะหล่มมาก จะลึกมากเลยนะครับ นี่ครับ ลึกมากเลย เอาไม้ไปวัดเนี่ยจะอยู่ประมาณนั้นเลยครับ ไม้ แต่เรามาดูแปลงนาข้างๆที่ไม่ได้หมักเทนเดอร์นะครับ ไม่ได้หมักเทนเดอร์ พี่น้องดูครับ มันจะแตกต่างนะครับ มันจะแตกต่างกัน นี่ครับ มันจะแตกต่างก็คืออันที่หนึ่งคือฟางเนี่ยของเขาเนี่ยจะเหลือเยอะมาก คือสีแดงเต็มทุ่งเลยครับ ฟางเนี่ยนะครับ เพราะเขาไม่ได้หมักฟางนั่นเอง นะครับ ฟางนี้ก็จะเป็นอันตรายนะครับ ถ้ามันเน่าไม่หมดนะครับ เวลาหว่านข้าวไปมันจะกลายเป็นแก๊สไข่เน่านะครับ ก็จะเกิดปัญหาชาวนา เกิดปัญหาในการข้าวลวกข้าวยืนต้นตายนะครับ นี่ครับฟางเต็มเลยครับ เปรียบเทียบดูครับพี่น้องครับ เห็นไหมครับนาข้างๆครับ แตกต่างกัน ส่วนนาลุงทูบนะครับนี่ครับ เขาจะไม่มีฟางเนาะ มันจะเหลือน้อยมาก เพราะฟางส่วนใหญ่จะเน่านะครับ เห็นไหมครับ ฟางส่วนใหญ่อาจจะเน่า แล้วก็ย่อย นะครับ ละลายกลายเป็นปุ๋ยไปหมดแล้วครับ เห็นไหมครับนี่ครับ ข้อแตกต่างเห็นไหมครับ ดินจะเนียนจะเรียบนะครับ นี่ครับ แต่ถ้า นาข้างๆกันครับ เขาไม่ได้ใช้ เทนเดอร์หมักนะครับ เขาก็จะมีฟางเหลือเต็มเลยครับ มันจะก่อเกิดปัญหาแก๊สไข่เน่า ครับนี่ครับ เห็นชัดเจนมากครับ